ตอนนี้กูเรียกไผ่เองให้ไผ่เล่นยอนเลยเรียกเอง ไหนวะ
เยลโล่
เอาอย่างไหนอ่ะนี่กูเองไผ่กูเองเดี๋ยวเรียกเองตอนนี้
<laughs> ในเวลาฮีโร่
ไปทำไมเลนกลาง
ปั่น
เชื่อกูพวกเออ
ปั่น เดี๋ยวเรียกเองตอนนี้
กูเชื่อใจมึงได้ไหมเนี่ยฮะ
เราเลี้ยงมาเองเชื่อได้ดิกูเลี้ยงเองกูไหว
<laughs> ก็ได้แล้ว
ไปทำไมเลน
ออกการซีก็ได้ออกการซีก็ได้ไอ้เหี้ยแต่ว่ากูจะฟาร์มช้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าต้องช่วยมึงต้องช่วยกูฟาร์มมาเร็วพระเจ้ามา
อะไรกูมีเลยเฟอร์เจอร์เราไม่ใช่โรม
เอาเหรอเออว่ะข่วยแม่งแล้วใคร
แล้วกูมีกูบอกแล้วกูจะไม่มีกูบอกนานแล้ว
เอาแล้วใครจะเลี้ยงกูล่ะ
กูไงกูเอง
เอาแล้วมันโอ้โหมันไปยิงคีปนั้นทำไมวะมั่วของโลพี่ทำไมมันชอบไปยิงคีปเลยให้กูอะ
ไม่ออก
ไอ้เหี้ยอารามมันแย่งไปแล้วอะ
ไม่ออก ไม่เป็นไรก็กูก็รำมันโลมก็ถูกกันนี่
ไม่
ใช่
มันไม่ได้กูโดนลาแล้ว
ได้
โดนลาแล้วไอ้เด็กขี้อ่ะมันเดินโอ้ยดาตายาหน้าหีไอ้สัตว์ ไอ้เด็กขี้นี่เอามันดิ
แล้วมันมาอีกแล้วหมง
ถอยถอยถอยเถอะถอยเถอะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเพิ่มถอยถอยถอยเหี้ย
จะตายจะตายจะตาย
ดู กูบอกว่าอะไร
คอย
โอ้
คิว
มันมาล้านอีกแล้วมันมาล้านอีกแล้วมึงดูมัน
จริงมันไหวเมื่อกี้
ไหวควยเลยเหี้ยทำไมไม่ลง มึงเห็นไหมข้างล่างมันมีสองตัวยังไงมันก็ต้องลงมายังไงมันก็ต้องขึ้นมาช่วยเหี้ยมึงคิดว่าจะยืนดูใช่ไหมก็เอาหัวไอ้สัตว์
โอ้โห
ฮะ ไอ้เหี้ยต้องฝั่งตรงข้ามข้างล่างมันไม่มีคนสองคนไหนไอ้เหี้ยกูก็จะเล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ยแต่มันเห็นไงกูเลยไม่เล่นกูบอกว่าถอย เอาไอ้นาตาย่าบ่อยๆเลยตอนนี้
อาจะหมดตัวแล้วนะร้อยดอกแล้ว
ทำลายแถบแล้วทำลายแถบแล้ว มันดูดเคี้ยแล้ววะน่ะ เอาชิบหายตาโปมาโอ้จบเลย
มง
ถอยเลย
เอาเสียชีวิต
ยิงไม่เข้าเลยไอ้สัตว์
ลงเกม ลวงกูแล้วมันจะลวงกูจะลวงกู
ก็เรื่องของมึงไอ้สัตว์ไม่ใช่เรื่องของกู
จะลวงเมดนี่ จะลวงเมดแล้วจะลวงเมดจะลวงเมดช่วยด้วย
ไม่ออกทำรองเท้าสองข้างคิว
แล้วมึงออกมาทำควยอะไรเนี่ย
กดบาง
เออที่ออกทำแพ้เลยรองเท้าสอง
กดบางเลย จะฆ่ากู
อ๋อไหนที่คุณท้อ
มันเพราะ
ก็ท้อต่อไปไอ้เหี้ย
จริงจัด
เดี๋ยวท้อให้มองมาที่กู ท้อกว่าเดิมแล้ว กูคอตาย
ไร้ประโยชน์อยู่แล้วแม่งไร้ประโยชน์กว่าเดิมอีกไอเด็กเหี้ย
กูไม่โยนกูเก่งจะตาย
เย่
ประโยชน์ของมึงหาจากไหนวะทำไมกูหาจากประโยชน์จากตัวมึงไม่ได้วะ
มึงหาเป็นไงมึงไม่เก่งกูเลย
จริง กูดัก
ผมเป็นแค่ย้อนผมจะทำอะไรได้
กูอะไร ใช้ชีวิต
สู้ชีวิตกูต้องสู้ชีวิตตอนต้นเกมไปอะ ต้นเกมสู้ชีวิตจัดๆบอกเลย
กูโคตรรวยแล้ว
เฮ้ยเทลกูไม่สู้ชีวิตกว่าไอ้เชี่ยกูโดนดัก
ร้อย
ไอ้บนเอามาดิ
อารามมาล็อกให้กูหน่อยดิอาราม
กลัวมึงกลัวมึงกลัว
อารามล็อกดิอารามล็อกดิอารามสลันล็อกดิสลันไม่สลันไม่ได้ล็อกเลย
สวย
แม่งรอให้ล็อกแทบตาย
ได้หรือเปล่าก็
สุดท้ายไม่ล็อกไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วกูไอ้เหี้ยซาโปะแม่งดักหัวกูไอ้เหี้ย
ก็เปล่า มึงว่าได้
ดีนะที่กูมี skill 2ไม่งั้นกูตายใช่เอ้ยเอาเดี๋ยวดิ
จะฆ่ากูแล้วมันลุมกูมันลุมกูมันแดงแล้วมันแดงมันแดง
ไอ้เหี้ยแก๊กไอ้แก๊กไม่มีดึงแก๊กไม่มีดึงเอาได้เอาได้ได้ได้ เชื่อกูดิเข้าไปดิอารามอารามกูอยู่ไหนวะ
มันจะฆ่าเป็นพวกนี้แล้ว
จร
ฆ่าเป็นตัวนี้
ิง
อารามมาขอเพื่อน
ล็อก ยิงเอาดิรูดสวย ซานิดมาซานิดมาเอาเชี่ยไอ้เชี่ยนี่ก็มาซานิดซานิดเห็นไหมซานิดไหมเนี่ย
แล้ว
อาจจะเอ้ยมันเอ้ยโอเคโอเคโอเคตาย
แล้วมันจะฆ่าเป็นสาว มง
เออ
สวย
เอลสูมันยิง
อ้าวแล้วทีมกูอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่นะเจ๊กูกันป้อมคนเดียวอีกแล้วเหรอ
โอ้ อยู่บ่
กูกลัวโดนดึง กูไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยถ้าฝั่งตรงข้ามมันเอาตัวอื่นมาที่ไม่ใช่แก๊กกับอารามแม่งกู ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยแต่แม่งเอาแก๊กมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะดึงกูไอ้เหี้ยโอกาสไปไม่ได้ตามที่ดีสูง
ไม่น่า ไม่น่าจะนี่มาอะไรเงี้ย ลงมาลงมาลงมาเอามา
ทางใจ
เอาเลยเอ้ยสัตว์แม่งเบียดมาฟ้ากูเหรอฮะ
สวย
มึงกล้าทำที่พระเจ้าหัวร้อนเหรอไอ้เหี้ยกูเป็นพระเจ้าไอ้สัตว์ มานี่ดิ ชิบหายมาล้วงกูแน่นอนไอ้แม็กอะ
สวยหมด
อ้าวแม็กไม่เคยมาล็อกกูเลยนะเอาจริงๆ
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
วัด
สาโปมาก่อนว่าแล้ว
มึงโดน
นิดมาฟานิดมานี่โล
ไอ้เหี้ยว่าแล้วซานี่มันจะต้องโผล่มาเว้ยพระเอกมาตอนสุดท้ายครับเฮ้ยบวกได้เชื่อกูอารัม attack เชื่อกู
เตะกลัวเลย
อารัม โอ้ แค่ไปยืนโง่ๆให้กูก็ได้ไปยืนโง่ๆอ่ะมันก็ใช่ไหม
ไอ้อะ
ไม่เห็น
เออเหี้ยบอกแล้วมังกรเราโคตรดีซาเน็ต
โอ้
สวยพี่เอออะไรอยากจะได้นกเหรอมาดิ
โหลดสปีดเด
มีอารามอยู่ทั้งคนอย่าไปกลัวพวก
ช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เอา flicker ติดมา flicker ติด ช่างแม่ง
ฆ่ากูแล้วเชียนี่ อ๋อฟิกเกอร์ดูดเอาเมาควายแล้วฟิกเกอร์ไปโดนกูด้วยเหี้ยก็นั่งเหี้ย
ยืนทำอยู่ยืนทำรั้วสู้ชีวิตอยู่
ไอ้เชี่ยโอ้ไม่ทัน
โอ้ยิงกูยิงฟรีนะเนี่ยไอ้เหี้ยยิงโคตรสวยเลยรูดโคตรสวยอะกูตายเออ
แม็กแม็กด้วยเอ้ย
โอ้เข้าไปในป้อมเอาเหี้ยสาโป่งมา
โดดมา
โอ้ชิบหายแล้วทีมกูตายหาหมดไปแล้วไอ้สัส เดี๋ยวกูตายเหี้ยแม่งฆ่าได้ตัวเดียวแลกกับทั้งทีมกูโอ้โหสุดยอดคุ้มจริงๆเลยกูยิงเข้าทีละ400เองอะกูต้องมีเวลาก่อนจริงๆว่ะ เฮ้ยโอ้เฮลิคอปเตอร์โอ้ มาแล้วไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์มูลากูมาแล้วโอ้
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยร่างเอาเดี๋ยวนะร่างกูเป็นไรวะเนี่ย เละเป็นขี้แล้วร่างกูเว้ยกูจะปล่อยแย้ไปคุ้มกัน กูจะโดนหนึ่งป่าวะ นั่นไง
จะฆ่ากูแล้วไปลุมกูแล้วลุมกิโต้กูลุมกิโต้กูแล้วลุมกิโต้กูกูตายไปแล้ว
ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์เร็ว
ได้เกิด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 ได้ เกิดเอ้าเกิดได้เพื่ออะไร
ไม่น่าเกิดแล้วดูไม่เกิด
เอาเลยเอาดิมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วที่เป็นหมดแล้ว
ถามแตกทีมแล้วก็ตายกันหมดแล้วเดี๋ยว
โอ้มันจะตายแล้วเอลซูอ่ะเฮ้ย
เดียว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 
โอ้ แล้วอารามกูยืนอยู่บ่อทำไมโอ้แม่งจะตายแล้วมึงไม่ป่าเนาะอารามกูมึงดูมันเดินอยู่บ่อ
หนี มาแล้ว
เดินอยู่บ่อทำไมล่ะดูมันดูมัน
โอ้ยเคลียร์มาแล้ว
ดูเดินเดินเดิน ดูมันเดิน โอ้ดูมันเดินเดินทั้งปีทำเพื่ออะไร
เอา
ไอ้เหี้ย
เดินเอา
แม็กเคอร์ เอามัน
เอาตายไอ้เหี้ยโง่ flicker มาทำไมฮะมึงคิดว่ากู damage เบาเหรอกู damage แรงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงแรงแล้วพวกกูเลย
กูไม่อยากกด skill 2อ่ะเดี๋ยวแม่งจะมีคนมาล้วงกู เอาเลยพวกกูก็ไปเลย
แล้ว เอาดิ
อู้รุนแรงเอาดิเหี้ยกูรุนแรงนะ กูรุนแรงนะครับเอาดิคลิปกูเข้าแล้วระวังลองซาโป่งนะระวังซาโป่งนะแล้วมึงมาทำอะไรในนั้นน่ะ
แรง
เอาไอ้เหี้ยตายควาย เฮ้ยยิง
ไม่
โปก
ยิงยิง
ตายก็เก่ง
ไอ้โปกไอ้โปกไอ้โปก
เออนะ
ไม่ตายก็เก่งกูเก่งไม่ตายหรอกเก่ง
เออ
กูตายไม่เก่งกูเก่งกูไม่ตายอ่ะนี่ไงบอกแล้วเก่งไม่ตายไง
ไว้มากดแข็งมากดแข็ง
เก่ง
จีจีเหรอ
เอาป้อม
ไอ้ป้อมสวยยิง
นี่ไง
ยิง อะไรล่ะอะไรล่ะตาย ชนะแล้วไอ้เวน
โอเอ็กดีโอเอ็กดีเอ็กดีจีจีเกมนี้จบแล้วแบบมา
โอ้ ไอ้เฮียจบได้สักทีไอ้เวนด้วย
จีจีเลยจีจี
เนี่ยกูโคตรแบกเลย
จีจีเลย
โคตรแบกเกมนี้บอกเลย แบกฝาดับบอกเลย มึงดูเทียบกู มึงดูเทียบกู แล้วมึงจะเบิกเขาเทียบกู
กูไม่อยากดู
ท้อเนี่ยดูเทียบเบิร์ดท้อเนี่ย
จบยังดิ
ไอ้เรื่องคนไม่ตายเทียบกู
ไม่ดู
What the fuck ไอเทมเคียเลยเนี่ย
โคตรแบก
วุบจ่อ
มึงขาดรองเท้าอีก
ไอ้ไม่ตายไงไม่เคยเห็นเหรอเนี่ยเทียบไม่ตายเลย
มึงขาดรองเท้าอีกข้างนึงนะฟิวมึงขาดรองเท้าอีกข้างนึง
ไม่ค่ะครบแล้ว
อะไรวะ
ไอ้เทียบไม่ตาย
โอ้
ไอ้เทียบไม่ตายแล้ว
โอ้ ยไอ้เหี้ยกูชนะได้ดิเพราะใครวะ
เพราะกูดิ
สกอร์กูต่ำสุดเลยเหรอวะ เฮ้ยสกอร์กูต่ำสุดเลยเหรอ
โดนล้วงบ่อยไอ้เหี้ยแม่ง ดูพระเจ้าเดี๋ยวของครัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ชนะได้ไงไม่รู้
ไอเวฟมาดิ
ไอ้เทียบไม่ตาย
ไอเบมา